เร่งหาแนวทางในการประสานความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่มีการวางในพื้นที่จำนวนมาก แต่ก็ยังไม่ได้ความรับการตอบรับนะครับ หรือความร่วมมือใดๆจากทางฝ่ายกัมพูชาเท่าที่ควร ล่าสุดครับ ก็ได้เร่งประสานผ่านกระทรวงการต่างประเทศครับ เพื่อขอให้ศูนย์อาเซียนเพื่อความร่วมมือด้านการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมหรือ ASEAN Regional Mine Action Center ย่อๆว่า ARMAC ซึ่งปัจจุบันผู้อำนวยการบริหารหรือ Executive Director ของศูนย์ดังกล่าวนี้เป็นกัมพูชานะครับ ซึ่งฝ่ายไทยก็ขอให้ทางฝ่ายกัมพูชาและ ARMAC นั้นแสดงความจริงใจในการสนับสนุนภารกิจการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนดังกล่าวนี้ด้วยนะครับ เนื่องจากว่ายังพบพบว่ามีทหารกัมพูชานั้นยังลักลอบวางทุ่นระเบิดเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งทุ่นทุ่นระเบิดนั้นๆเนี่ย ถือเป็นภัยคุกคามนะครับที่ไม่ใช่แก่กำลังพลทหารหรือความฝ่ายความมั่นคงเท่านั้นนะครับ แต่ก็มีผลกระทบและเป็นอันตรายต่อพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนทั้งพี่น้องประชาชนไทยและกัมพูชาด้วยนะครับ ก็จะให้ทางศูนย์อาเซียนเพื่อความร่วมมือด้านการปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดด้านมนุษยธรรมหรือ ARMAC นี่นะครับเข้ามาสนับสนุนด้านมนุษยธรรมควบคู่ไปกับการดำเนินการของ TMAC หรือ Thailand Mine Action Center นะครับศูนย์ปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดไทยของเรานั่นเองนะครับเพื่อร่วมมือกันในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้มากที่สุด แล้วก็ฟื้นฟูพื้นที่ให้มีความปลอดภัยโดยเร็วที่สุดนะครับ